สวัสดีครับ คลิปแชร์ไอเดียสินค้านะครับ Amazon ของ oatonline กลับมาอีกแล้วบอกเลยคลิปนี้เด็ด แต่ niche หน่อยๆนะ niche หน่อยๆนะครับ แล้วก็ดูกราฟก่อนดูกราฟก่อน โอ้โหนี่คือนี่ 2016 2017 เริ่มมา 2018 ยังพอๆ2017 2019 เริ่มมา แล้วโควิดเมษา น่าสนใจไหม อ่ะ เข้าเรื่องกันเลย คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปหาสินค้าขายดีบน Amazon จัดทำโดย oatonline.com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay Amazon แล้วก็มีเครื่องมือที่ช่วยหาสินค้าขายดีตอบโจทย์ให้กับเพื่อนๆ พร้อมทั้งยังทำคลิป หาสินค้าขายดีให้กับเพื่อนๆทุกวันนะฮะ ถูกใจฝาก Subscribe และกดกระดิ่งแล้วด้วยนะครับ แล้วก็หลักสูตรที่นี่เน้นเรื่องอะไร ตอบโจทย์เลยครับว่าไม่รู้จะขายอะไรจะไม่มีคำถามนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้เครื่องมือของ oatonline ครับ เข้าเรื่องดีกว่านะครับ สินค้าตัวนี้นะฮะ นี่เป็นงานฝีมือ ผมเชื่อว่าหลายๆคนในเมืองไทย งานดีไซน์แบบนี้ไม่ใช่เรื่องยาก ผมเตือนนิดนึงนะ สินค้าธุรกิจนี้เป็น niche แต่เป็น niche ที่คนหาเป็นหมื่นนะฮะ แปลกอย่างหนึ่งผมไม่เจอ rank ในมัน ผมก็เลยใช้เครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับ ดู rank นะครับ ช่วงนี้ sales rank อยู่ประมาณของมันนะฮะ 493 นะครับ แล้วก็ วิ่งอยู่ในช่วง peak สุดๆ 30 วันที่ผ่านมาก็ 2,000 ก็ไม่เยอะนะครับ ranking ถ้าไม่เกิน 2-3 หมื่น ถือว่าขายดีนะครับ แล้วก็ผมเจอจากเครื่องมือเนี่ยอยู่ประมาณ 757 ก็ป้วนเปี้ยน 500 700 ถือว่า perfect นะครับ ต้นทุนสุดยอดมากครับ 15.7 ผ้า คุณปักผ้าขาย 15.7 นี่แทบไม่ต้องคำนวณเลยนะ ขายเดือนหนึ่งนะฮะของสินค้าตัวนี้ประมาณการ 1,680 ตกวันละ 50 กว่าชิ้น สร้างยอดขายไป 26,376 เหรียญนะครับ ประมาณเท่าไหร่กี่บาท ขอคูณหน่อย 26376 คูณ 31 เท่ากับ 800,000 ครับ โดยประมาณการนะครับในหมวด Home and Kitchen ผ้าไง มันเป็นผ้านะครับ ถือว่าดีเลยนะ ถือว่าดีเลย ดีเลยแหละนะครับ คำนวณต้นทุนแทบจะไม่ต้องคำนวณเลยนะครับนะ ก็ขายที่ 15.7 ความบางทำให้มันเสียค่า FBA ฟรีถูกมากครับ ตีไป 2.5 15% ของ 15.7 เท่ากับ 2.36 ค่าธรรมเนียมที่ต้องแบ่งให้กับ Amazon อยู่ประมาณสัก 4.9 แล้วกันต้นทุน 10 เหรียญ3แล้วผมบอกเลยว่าเหลือผลิตในเมืองไทยได้ เพื่อนๆทำต้นทุนในเมืองไทยสบายสบายฝั่งต้นทุนนี้ผมขอให้ผ่านสบายเลยนะครับ keyword ของธุรกิจนี้นะฮะที่ผมชอบมาก คือมันเป็น niche ใหม่ไง ประเด็นก็คือ key ของมันเนี่ยคนหา 30,000 แต่พอ key รองเริ่มน้อยลงเรื่อยๆนะครับ แต่คุณดูแนวโน้มครับ ไม่มีดำไม่มีแดง และเดี๋ยวคุณดูนะมันจะไปด้วยกันหมดเลยนะครับ โคตรดีในช่วงโควิด แล้วคุณดูกราฟของคำนี้ครับ พีคมากครับ ในช่วง 6 วันต้นเดือนเมษาคนหาสูงสุดเนี่ยดูกราฟดิ โอ้โห ใน Amazon ก็มา ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น และไปดูนะครับ คนหา 30,000 คู่แข่ง 459 โคตรน่าทำเลย ถ้าใครมีหัวเป็นแบบสายศิลป์นะฮะ บอกเลยว่ามันคือศิลปะที่อยู่บนผ้า คุณสามารถทำยอดขายได้เลย แล้วก็ไอ้นี้ rank มันไม่เกิด error rank เป็นอะไรไม่รู้ แต่คุณดูยอดขายได้นะครับ นี่คือในแถวนี้คือ day sale นะ แถวนี้คือ month sale นะ perfect และที่สำคัญคนหา 30,000 คู่แข่ง 400 oh my god ต้องให้ feel หน่อยนะนี้ต้องให้ feel หน่อย แล้วคุณดูฮะ ทุกแนวโน้มมันมาด้วยกันหมดค่ะ ไอ้นี่มันก็จะโตใน Google Keyword Planner นี่ครับ ปี 2016 เรียบๆเลย 2017 นี่ยังคนยังไม่ค่อยรู้จัก นี่คนเริ่มรู้จัก 2019 เริ่มรู้จักและเมษา 2020 ช่วงโควิดคนอยู่บ้าน พีคสุดๆ โอ้ยตัวนี้แม่งโคตรเลยสุดๆ จริงๆ ถ้าคุณมีหัวดีไซน์นะ สุดยอดอะบอกเลย ทุกกราฟไปทางเดียวกันหมด ไม่มีทางโกหก คลิปนี้ไม่มีอะไรมากบอกเลยว่าโคตรดี keyword 2020 EP 105 โค้ด 156677 จัดมาครับ ลิงก์และ keyword หาให้เพื่อนๆแล้วตัวนี้นะฮะ ใครมีหัวด้านดีไซน์จัดไปเลย บอกเลยนี่วาดง่ายๆ คุณไปดูแบบเขาก่อนก็ได้ แล้วคุณมา adapt แล้วทำบนลงบนผืนผ้าแล้วอยู่ในตัวสินค้าตัวนี้ ผมบอกเลยโอท็อปก็ยังทำได้เลย เอาแบบไปให้แบบ ในเมืองไทยทำแต่เราอาจจะร่างแบบขึ้นไปก่อนเบอร์พี่วาดอย่างงงอย่างนี้ สุดยอดเลยบอกเลยตัวนี้ เป็นธุรกิจที่น่าสนใจพอสมควร แล้วก็ลงทุนน้อยๆได้ในเมืองไทยฮะ เย็บออกแบบตีจะทำยังไงก็ได้แหละ แต่คุณไปดูของก่อนแล้วกัน แล้วดูว่าเขาออกแบบอย่างเงี้ยได้ดีไซน์แบบเหมือนเด็กวาดอ่ะ ให้มันแบบดูเก๋ๆหรือจะ adapt อะไรไปก็ได้ ผมว่าน่าสนใจพอสมควร อ่ะ oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่านเครื่องมือหาสินค้าขายดีอย่าง Jungle Scout นะครับ ถ้าเป็น Amazon นะครับ Your all in one platform for selling on Amazon แล้วถ้าคุณสมัครเองนะครับ บอกเลยว่า Jungle Scout นะฮะ คุณเสียเดือนละ 2,000 กว่าบาท ขำๆ ปีนึงก็ 26,000 แล้ว วันนี้หลักสูตรโอ๊ตออนไลน์ครับ เรียนแบบจับมือทำฮะ ค่าเรียนจับมือทำ 6,000 บาท เครื่องมือ 1 ปี 9,000 15,000 ยังถูกกว่าคุณไปจ่ายเองปีละ 26,000 ไม่พอครับ วันนี้ถ้าชำระพร้อมทันที เรียนและเครื่องมือ 1 ปี เพิ่มไปอีกฮะ ฟรีอีก 3 ปี Jungle Scout ปีละ 26,000 4 ปีแสนกว่า คุณชำระค่าเรียนบวกเครื่องมือ 15,000 บาท คุณได้ Jungle Scout 4 ปี ยังไม่พอคุณยังได้ Merchant Word อีก 4 ปี คุณยังได้ AdWords อีก 4 ปี มูลค่าเฉพาะเครื่องมือที่ผมจ่าย 4 ปีประมาณ 300,000 บาท แต่คุณเรียนบวกเครื่องมือ ถ้าคุณต้องการจะลุยบน Amazon เพื่อหาสินค้าขายดี และยังมีบริการหาสินค้าติดอะไรถามได้ตลอดตรงนี้ หรือ ผ่อนก็มีนะครับเรียนแล้วก็ขอผ่อนเครื่องมือแต่ จาก1ปีแถม3ขอเป็น1ปีแถม2แต่ก็ยังคุ้มอยู่นะสนใจตัวไหนหลักสูตรตัวไหนอยากเรียนอยากเริ่มต้น Amazon แบบมีเครื่องมือช่วยหาสินค้าขายดีแถมยังมีแชร์ไอเดียทุกวันเพื่อนๆสมาชิกสามารถขอเฉลยได้ทุกวันผมหาไอเดียสินค้าดีๆมาให้คุณเริ่มต้นธุรกิจแบบง่ายๆสนใจนะครับติดต่อได้ไปที่เว็บไซต์ oatonline.com นะครับคลิกเพิ่มเพื่อนเข้ามาคุยกับเราได้เป็นการคุยผ่าน LINE แอดหรือ LINE Official Account นะครับหรือจะเพิ่มเองก็ได้ไปที่ LINE ของคุณไปที่เพิ่มเพื่อนนะฮะพิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วย Oat Online นิดนึงติดตามข่าวสารเราได้นะครับ เรามีเป็นกลุ่มนะฮะนี่กลุ่ม Oat Online มี user ได้สูงสุดถึง 5,000 คนตอนนี้มี100กว่าคนละจริงๆกลุ่มเก่าๆก็เพื่อนๆกลุ่มเก่าๆก็มารวมในกลุ่มนี้ได้นะฮะ 5,000 คนนี่เหลือๆเพิ่งเข้ามา116 คนนะครับใครสนใจเข้ากลุ่มนี้ก็นี่เลยครับ QR code นี่นะฮะทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สแกน QR code เข้ากลุ่มได้เลยก็คือเข้ามารับข่าวสารมีลิงก์อะไรอัปเดตใหม่ๆก็ติดตามได้ทางนี้เหมือนกันหรือมีเรื่องอื่นๆนะฮะทาง eBay Amazon หรือขายออนไลน์ผมก็จะอัปเดตเข้ามาในกลุ่มเป็นการคุยกันรับข่าวสารในการขายของออนไลน์ซึ่งบอกเลยว่าเป็นทางรอดในยุคนี้ 2020 เรามองไม่ค่อยออกเลยว่ามันจะมีธุรกิจไหนที่แบบ มีรายได้โตขึ้นยกเว้นนะอีกอันนึงคือขับรถส่งอาหารแต่ถามว่าเพื่อนๆจะ ไปทนนั่งรอหลายๆคนมันสุขภาพก็ไม่ได้ นะครับสนใจก็สแกน QR code เข้ากลุ่มได้เลยนะครับอ่ะแล้วก็สนใจคุยกับเราส่วนตัวนะครับก็เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนนะครับพิมพ์ @oatonline ก็ได้ที่ไลน์ของคุณนะฮะโทรมาก็ได้ครับ 0815511616 และเราทำคลิป YouTube ขึ้นทุกวันนะครับเป็นกำลังใจให้เราหน่อยไม่เรียนก็ไม่เป็นไรฝาก Subscribe พร้อมกดกระดิ่ง ให้กับช่องเราด้วยนะครับเรามีโซเชียลอื่นด้วยนะเรามี Facebook Fanpage เรามี Twitter เรามี Instagram ยังไงก็ หากเพื่อนๆเล่นโซเชียลอื่นๆนะครับยังไงก็ฝาก Follow ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับบอกเลยว่าเนี่ยเด็ดจริง